อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ลิโอเนล เมสซี่กับโอกาสคว้าแชมป์โลกครั้งแรก หนึ่งในชาติที่เป็นตัวเต็งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์คงหนีไม่พ้นอาร์เจนตินา ที่ตอนนี้ผลงานกำลังขึ้นหม้อร้อนแรงแบบสุดๆ พร้อมรักษาสถิติไร้พ่ายมาแล้ว สามสิบห้า นัดติดต่อกัน ซึ่งต้องยอมรับเลยว่า นับตั้งแต่ที่พวกเขาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาสมัยล่าสุดมาครอง เหมือนกลายเป็นจุดเชื้อเพลิงให้กับนักเตะทุกคนในทีม รวมไปถึงสตาร์อย่างลิโอเนล เมสซี่ เพราะตอนนี้ทัพฟ้าขาวกลายเป็นทีมที่มีความลงตัวรอบด้านมากจริงๆ ฟุตบอลโลกปลายปีนี้มีโอกาสไม่น้อยที่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเมสซี่ในการไล่ล่าความสำเร็จสูงสุดที่ตัวเขายังไม่เคยคว้ามาครองได้เลยตลอดอาชีพการค้าแข้ง ภายหลังกวาดมาแทบทุกโทฟี่แล้วที่มีโอกาสลงสนาม ว่าแล้วสิ่งที่อยากนำเสนอในวันนี้คือโอกาสคว้าแชมป์โลกครั้งแรกของเมสซี่ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการเอื้อมมือไปคว้ารางวัลที่เขานั้นปรารถนาอยากจะครอบครอง ความเจ็บช้ำจาก แปด ปีก่อน ย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นั่นคือครั้งที่เมสซี่เข้าใกล้ถ้วยแชมป์โลกมากที่สุด เพราะทีมสามารถกลุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ชนิดที่ว่ากันก่อนหน้าเกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ ที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ไม่สะดุดพ่ายให้กับใคร จนกระทั่งถึงวันตัดสินแชมป์ที่พลาดท่าไปอย่างน่าเสียดาย ตอนนั้นเมสซี่เพิ่งอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และเป็นหนึ่งในช่วงวัยที่ผลงานของเขากำลังพีคแบบขั้นสุด ซีซั่นก่อนบอลโลกจะเปิดฉาก เขาจัดการสอยประตูในสีเสื้อบาร์ซ่าไปมากถึง สี่สิบห้า ตุงจากการลงเล่น ห้าสิบสี่ นัด พร้อมปิดฉากด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนและโคปาเดเล เรียกได้ว่าความมั่นใจกำลังเอ่อล้นแบบสุดๆ ศึกฟุตบอลโลกครั้งนั้น อาร์เจนตินถูกจับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกับบอสเนีย อิหร่านและไนจีเรีย บทสรุปทีมกวาด เก้า แต้มเต็มเข้ากระเป๋า เมสซี่ทำไปได้ สี่ ประตูด้วยกัน ก่อนที่ในรอบน็อกเอาท์จะผ่านด่านสวิตเซอร์แลนด์ ชนะในช่วงต่อเวลา หนึ่งศูนย์ และชนะเบลเยียม หนึ่งศูนย์ ณ จุดโทษฮอลแลนด์ ส่งผลให้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ เจอกับเยอรมัน ซึ่งเรื่องของผลการแข่งขัน เชื่อว่าแฟนบอลคงทราบดีกันอยู่แล้วว่ามันออกมาในรูปแบบไหน นั่นถือว่าเป็นหนึ่งในความเจ็บปวดที่เมสซี่ต้องแบกรับมันไว้ให้ได้ ภาพตอนที่เขาเดินผ่านถ้วยแชมป์โลกกลายเป็นหนึ่งในรูปที่ทรงพลัง และสามารถจินตนาการได้อย่างหลากหลายรูปประโยคที่พลั่งพลูออกมา จากความเจ็บช้ำในวันนั้น จุดหมายการเป็นแชมป์โลกของเมสซี่ยังเป็นหนึ่งเดียวที่เขาอยากจะคว้ามาครองให้ได้ เพราะนั่นไม่ต่างอะไรจากโทรฟี่แชมป์ใบสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้ง เปรียบไปก็คล้ายกับจิ๊กซอว์ที่มีหนึ่งชิ้นที่ขาดหายไป แม้ภาพรวมจะสวยงาม แต่มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทั้งหมด องค์ประกอบของทีม ทัพฟ้าขาวในชุดปัจจุบัน ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง ความใหม่และความเก่าของนักเตะได้อย่างลงตัว แข่งหลายคนกำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเลาตาโร มาร์ติเนส โรดิโก เดอพอล หรือลิซันโด มาร์ติเนส รวมไปถึงรุ่นพี่วัยเก๋าที่พร้อมสร้างความแตกต่างให้ทีมอย่างเลโอเนล เมสซี่ นอกจากนั้นยังรวมกับเหล่าบรรดาดาวรุ่งในวันที่กำลังห้าว พร้อมเปิดประตูต้อนรับความท้าทายเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฮูเลียน อัลวาเรส ฟากุนโด เมดินา หรือเอนโซ เฟอร์นันเดส ที่เพิ่งเรียกติดทีมมาในเกมอุ่นเครื่องล่าสุด ซึ่งเมื่อมวลรวมมันอุดมไปด้วยนักเตะต่างช่วงวัยที่สามารถก้าวขึ้นมาทดแทนกันได้ทั้งหมด รวมทั้งได้เรื่องของประสบการณ์จากนักเตะที่ผ่านเวทีระดับโลกไปอย่างโชกโชน และลูกบูลูกบุ๋นจากเหล่าดาวรุ่ง ยิ่งทำให้เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันมากขึ้นไปอีก ฉะนั้นแล้วด้วยองค์ประกอบในทุกๆตำแหน่ง มันเลยทำให้อาร์เจนตินาในตอนนี้ มีขุมกำลังให้โค้ชอย่างเลโอเนล สกาโลนีเลือกใช้งานแบบล้นมือ อยู่ที่ว่าจะจัดใครลงสนาม หรือเลือกใครมาเป็นแคนดิเดตในการลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ความกระหาย หนึ่งในจุดเด่นอาร์เจนตินชุดนี้คือเรื่องของความกระหายในชัยชนะ ซึ่งประเด็นนี้พวกเขาแสดงออกมาให้เห็นตลอดช่วงปีหลังๆที่ผ่านมา จนเป็นส่วนหนึ่งในการเถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองได้สำเร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขากลายเป็นทีมที่แพ้ยาก จนไร้พ่ายมาแล้ว สามสิบห้า นัดติดต่อกัน มีบางเกมที่สามารถยิงประตูคว้าชัยชนะช่วงท้ายเกม หรือบางนัดที่รู้วิธีว่าจะเล่นอย่างไร เพื่อการลงเอยด้วยการรักษาผลสกอร์ที่ตามหลัง จนเรื่องแรงกระหาย ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นคัดเลือกบอลโลก หรือเกมอุ่นเครื่อง เราจะเห็นนักเตะทุกคนแสดงความมุ่งมั่นออกมาอย่างชัดเจน ไม่มีการเดินทอดน่องให้เห็น สังเกตได้จากเกมอุ่นเครื่องขบวนล่าสุด ที่ทั้งการไล่ถลุงฮอนดูรัสหรือจาเมกาด้วยสกอร์เดียวกันคือ สามศูนย์ รวมไปถึงในศึกไฟแนลลิซิมาที่ดวลกับอิตาลี ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังมากแค่ไหน ซึ่งนี่คือข้อดีที่ทีมกำลังมี ลงไปสู้ด้วยวิธีการหรือแท็กติก พร้อมใส่แรงกระหายที่อยากเป็นผู้ชนะลงไป ไม่ว่าจะกับใคร ที่ได้รับโอกาสก็มักจะสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ มันเลยกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยชี้นำที่บอกว่าพวกเขาจะสามารถไล่ล่าแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทุกคนสู้เพื่อเมสซี่ เหตุการณ์นี้เชื่อว่าแฟนบอลคงรับรู้ และประจักษ์ผ่านสายตากันมาบ้างแล้วในศึกโคปาอเมริกาครั้งล่าสุด ที่เหล่านักเตะอาร์เจนตินาทุกคนวิ่งแบบถวายหัว เพื่อลูกพี่ใหญ่อย่างเลโอเนลเมสซี่ จนสามารถคว้าความสำเร็จมาครองได้ และเป็นโทรฟี่แชมป์ครั้งแรกกับทีมชุดใหญ่ของดาวเตะรายนี้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นการถูกต่อยอดมาเรื่อยๆจนกลายเป็นภาพจำแล้วว่านักเตะทุกคนในทีมลงไปสู้เพื่อเมสซี่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทุกคนพร้อมถกแขนเสื้อและปกป้องดาวเตะรายนี้แบบสุดกำลัง หลักฐานชัดเจนอย่างเกมกับฮอนดูรัสที่เมสซี่โดนเล่นนอกเกมใส่ทุกคนพร้อมใจกรูเข้าหาคนต้นเรื่อง แน่นอนนี่คือสิ่งที่ดีกลายเป็นว่าเมสซี่คือศูนย์รวมจิตใจของรุ่นน้องทุกคนบุคคลเหล่านั้นพร้อมทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อส่งเสริมให้ดาวเตะระดับตำนานคนนี้ครอบครองความสำเร็จทุกอย่างก่อนจะโบกมือลาอาชีพการค้าแข้ง โอเคแหละตอนนี้เรายังไม่อาจตอบได้หรอกว่าอาร์เจนตินาจะฝ่าด่านต่างๆไปคว้าถ้วยแชมป์โลกมาครองได้หรือไม่ แต่มองจากตรงนี้พวกเขาคือตัวเต็งอันดับต้นๆที่มีโอกาสตรงนั้น และท่านี่เป็นฟุตบอลโลกครั้งสั่งลาของเมสซี่ฉะนั้นแล้วภาพฉากสุดท้ายของเขายังการเป็นกัปตันพาลูกทีมชูถ้วยแชมป์โลกคงเป็นอะไรที่ออกมาสวยงามไม่ใช่น้อย เมสซี่กับแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายที่อาจคว้าโทรฟี่แชมป์มาครอบครองได้เป็นครั้งแรกไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ แฟนบอลเชลซีคงหายใจไม่ทั่วท้องกับข่าวนี้ เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเชลซีกับเอ็นโกโลกองเต้ยังไม่มีความคืบหน้า หลังกองกลางแชมป์โลกร้องขอสัญญายาว สี่ ปี ตลอดช่วงเวลาที่กองเต้ค้าแข่งกับเชลซีเขากลายเป็นหัวใจของเกมรับของทีมในทุกยุคแต่ทว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากองเต้เจอปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าเช่นเดียวกับในซีซั่นนี้ที่เจ้าตัวเพิ่งได้ลงสนามช่วยทีมไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้น นอกจากนี้สิ่งที่กังวลนั่นก็คือสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับเชลซีจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และเขายังไม่มีท่าทีว่าจะต่อฉบับใหม่ ล่าสุดเดลิเมลสื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่าเชลซีได้มีการเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่กันกับกองเต้แล้ว แต่การเจรจาต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากกองเต้ต้องการรายละเอียดสัญญาคล้ายคลึงกับสโมสรที่เสนอให้กับคาลิดูคูลิบาลี หลักๆก็คือเรื่องสัญญาระยะยาวที่เจ้าตัวต้องการให้สัญญาของเขาไปสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบหก ในขณะที่ทีมดังแห่งลอนดอนเสนอให้เพียง สอง ปี พร้อมออปชั่นขยายอีก สิบสอง เดือน นั่นหมายความว่ากองเต้สามารถเจรจากับทีมในต่างแดนได้ตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่จะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบไม่มีค่าตัว โดยมีทีมบ้านเกิดอย่างแป๊แชร์ที่พร้อมอ้าแขนรับไปร่วมทีม โทมัส ทูเคิล อดีตผู้จัดการทีมเชลซี มีโอกาสได้รับงานใหม่ในลีกบ้านเกิด แต่เจ้าตัวไม่สนใจ พร้อมรอเวลาที่เหมาะสมในการคุมสโมสรในระดับหัวแถว เชลซีตกเก้าอี้เมื่อวันที่ เจ็ด กันยาหลังพาเชลซีออกไปพ่ายให้กับดินาโมซาเกร็บในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม โดยท็อดด์โบลี่เจ้าของทีมใหม่ของทีมสิงห์บลูหันไปคว้าแกมพอตเตอร์นายใหญ่ไบรตันให้ย้ายมารับช่วงต่อ กระทั่งในช่วงที่ไบเยิร์นมิวนิกมีผลงานตะกุกตะกัก ทูเคิลก็โดนโยงกับทีมเสือใต้ว่าสนใจดึงเขาไปเป็นกุนซือคนใหม่ แต่บอร์ดทีมแชมป์บุนเดสลีกายืนยันเสียงแข็ง ไม่มีแผนปลดยูเลียนนาเกลมัน ตามที่สื่อพยายามลือกันเป็นตุเป็นตะ แต่ถึงกระนั้น ล่าสุดแพทริกแบเกอร์ นักข่าวด้อยของสปอร์ตวันเผย ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสนใจทาบทูเคิลมาคุมทีม เนื่องจากในซีซั่นนี้ เคราโดเซโอเน่มีผลงานที่ย่ำแย่ แม้สโมสรจะได้ฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตาม จากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีของเลเวอร์คูเซ่นที่ชนะแค่นัดเดียวในลีก แปด นัดแรก และรั้งตำแหน่งรองบ๊วย ส่งผลให้ ซี อี โอ เฟอร์นันโด คาโล จ้องปลดกุนซือวัย สี่สิบสาม